เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นี้นะคะเนาะ มื้อนี้นะคะ เกดก็มีแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ มาต้อนพี่ต้อนน้องนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของ FC หนองคายนะคะเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ กะเข้าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ ค่ะ งวดนี้นะคะ เฮาก็มาตามต่อแล้วกันนะคะ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ เกดก็ได้ลงให้แล้วนะคะ เป็นให้ลงไปแล้วคลิปแรกนะคะ อันนี้นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นเลขไหลนะคะเนาะ ก็ลองเอาไปไว้ถ้าแนมเบิ่งนะคะ เพราะว่าแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องนำแน่นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ได้หาตัวเลขเด็ดๆนะคะ แนวทางดีๆนะคะ มาฝาก FC นะคะเนาะ มื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อสำคัญนะคะ กับมื้อใดก็สำคัญหมดนะคะเนาะ ก็เป็นวันแม่นะคะ 12 สิงหานะคะ เกดก็ขอให้แม่ๆทั้งหลายนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้ร่ำๆรวยๆนะคะ ให้สวยวันสวยคืนเด้อค่ะ แม่ๆเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลูกคนนี้นำแน่นะคะท่านผู้ชมนะคะ บอกมากับโฆษณาพร้อมเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สั่งครีมนะคะ สบู่ของเจ๊แดงนะคะ ก็ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0821059843 นะคะ ค่ะ กะฟังทันอยู่เนาะค่ะแม่เนาะ ฟังทันอยู่เนาะค่ะ 0821059843 นะคะ เบอร์เกดเองนะคะ ก็ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ คันบ่นั้นก็โทรมาได้นะคะ คันแอดเข้ามาทางไลน์บ่เป็นนะคะเนาะ ค่ะ งวดแรกนะคะ ที่เกดไอเอาลงให้นะคะ งวดแรกที่เกดไอเอาลงให้นะคะ ของ FC หนองคายนะคะเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะก็เข้า แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ FC ให้มานะคะ เบิ่งนะคะ FC ให้มานะคะ เด่น 789 นะคะ เด่น 789 นะคะ แล้วก็เด่น 012 นะคะ จับคู่มี 07 นะคะ เดี๋ยวเกดให้ขึ้นเบิ่งนะคะ มี 07 17 27 นะคะ ค่ะ แล้วก็ 127 แล้วก็ 18 นะคะ นี่แหละค่ะที่เกดได้เอาลงก่อนหน้านี้นะ <coughs> ที่เกดได้เอาลงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เลขล่างนะคะ เลขล่าง 25 45 29 47 49 นะคะ ค่ะ บนนะคะ ให้เด่นนะคะที่ 27 นะคะ แล้วก็ล่างให้เด่นที่ 47 นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวกันตัวรองนะคะ จบ แต่ว่า FC นะคะ ได้ส่งแนวทางมาให้อีกนะคะ ส่งแนวทางมาให้อีกนะคะ เป็นเลขไหลนะคะ แล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายพร้อมนะคะเนาะ ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ ก็โค้งสุดท้ายไปเลยนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ 12 แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ เกดก็สิเอามาฝากนะคะ แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะ เกดกะเอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแนวทางนะคะเนาะ ค่ะ แล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะ สำนักอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิตามให้นะคะ เดี๋ยวเอามา <coughs> ขึ้นให้เบิ่งกันเลยนะคะเนาะ FC หนองคายนะคะ เลขไหลนะคะ เลขไหลนะคะ ให้บนมานะคะ โค้งสุดท้าย 07 27 29 นะคะ ค่ะ แล้วก็ล่าง 74 94 92 นะคะ นะคะ บนมีสามคู่นะคะ ล่างก็มีสามคู่นะคะ นะคะ เดี๋ยวเกดเอาขึ้นให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แม่ๆ พ่อๆ ทั้งหลายนะคะ ที่เกดได้เอามาตอนเนาะค่ะเนาะ แนวทางนะคะ เอามาตอนกันนะคะ แนวทางนะคะ สิมีเข้าแน่ หลุดแน่นะคะ คุณผู้ชมนะคะ สิให้เข้าทุกงวดหลายนะคะ ก็อยู่ยากเนาะค่ะ คุณผู้ชม ทุกมื้อนี้ค่ะ อยู่ยากนะคะเนาะ มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ที่เกดได้เอามานำเสนอนะคะเนาะ มีแค่สามคู่สามหางแค่นั้นนะคะ บนสามคู่ ล่างสามคู่นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เพราะว่า FC เพิ่นว่าให้เน้นนะคะ ให้เน้นที่ 07 นะคะ 07 27 29 นะคะ ค่ะ แล้วก็ล่างนะคะ 74 94 92 นะคะ ส่วนมากนะคะ จะออกตรงๆนะคะ ไม่กลับนะคะ ออกตรงๆ ไม่ต้องกลับนะคะ ค่ะ แนวทางนะคะเนาะ ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ พากันฝันดีบ่เนาะค่ะท่านผู้ชม ใกล้มื้อใกล้เว็นเข้ามาแล้วเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ 12 แล้วนะคะ ค่ะ วันที่ 12 แล้ว 12 เลขออกวันอังคารนะคะเนาะ เลขออกวันอังคารนะคะ เลขออกวันอังคารนะคะ บ่แน่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้นะคะ เกดก็สิตามนะคะ ตามแนวทางนะคะ ของพระอาจารย์นะคะ ลำพูนนะคะ ที่กำลังสร้างท้าวเวสสุวรรณนะคะ เดี๋ยวเกดจะตามให้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเกดก็สิเอาแต่ตัวเลขนะคะ มาฝากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เข้าพรรษานะคะ บ่ได้สัมภาษณ์ปู่เนาะค่ะ ก็เอาแค่ตัวเลขก็แล้วกันนะคะ มาฝากนะคะเนาะ เดี๋ยวออกพรรษาจั่งใดเฮาก็ถึงตามนะคะ แล้วก็ไปสัมภาษณ์ปู่นะคะ ช่วงเข้าพรรษานี่นะคะ คันผู้ใดดวงขึ้นนะคะ รีบ รีบเลยนะคะเนาะ เพราะว่าปู่ว่าช่วงเข้าพรรษานี่ 3 เดือนนี่นะคะ ดวงจะขึ้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอให้ FC นะคะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะ มักบ่มักค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เอาไปแนมเบิ่งนะคะ กับสำนักอื่นๆนะคะ ว่า เลขไหลนะคะ ของ FC หนองคายนี่นะคะ เลขไหลนะคะ ของ FC หนองคายนี่นะคะ เข้ากับสำนักอื่นบ่นะคะ แล้วก็ถูกอกถูกใจนะคะ กับพ่อแม่พี่น้องบ่นะคะ ก็ขอให้เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ ร่ำๆรวยๆ เฮงๆ นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นี้นะคะ ก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะคะ ผู้ใดงวดนี้นะคะ ผู้ใดอยากปลดหนี้ปลดสินนะคะ ก็รีบไปหาจับซื้อไว้เลยนะคะ ขอให้หมดหนี้หมดสินเด้อค่ะ ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ เข้าพรรษานะคะเนาะ ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ที่เกดได้เอามาต้อนพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะ ค่ะ ถูกอกถูกใจแม่ๆ บ่น้อนะคะ ก็แม่ทั้งหลายนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับลูกนำแน่เด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อุดหนุนครีมนำแน่นะคะ ครีมสบู่ของเจ๊แดงนะคะ ค่ะ ผู้หญิงเฮานะคะ อย่าหยุดสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ